สื่อธรรมะพ่อครู ตอนมรรคผลของพุทธพิสูจน์ด้วยบวร ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
ท่านเดินดินขี้ตู่อาตมาว่าอาตมาเอาแต่พูดกับเขียนเท่านั้น
ขออภัย
พูดกับเขียนนั่นเป็นส่วนหนึ่งก็ทำอยู่จริง แต่จริงๆอาตมาไม่ใช่แค่พูดกับเขียน ที่สำคัญจริงๆนะอาตมาพาทำ ไม่ใช่เอาแต่พูดกับเขียนพาทำต่างหาก ที่เน้นหนัก แล้วก็สามารถอาตมาประสบผลสำเร็จนะ อาตมาทำงานศาสนามาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เนี่ยประสบผลสำเร็จ สามารถพาคนมาทำได้ พาคนมาทำ ทำธรรมะหรือปฏิบัติปฏิบัติหรือทำได้ นะ จนเกิดเป็นมรรคเป็นผล เกิดเป็นมรรคเป็นผลจนมารวมตัวกันเป็นสังคมชุมชนหรือหมู่บ้าน ซึ่งเกิดความเป็นบวรขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ นี่คือผลสำเร็จที่อาตมาพาทำพูดแน่นอนพูดนะเป็นสื่อออกไปให้พวกเราได้ฟังให้ใครๆได้ฟังทั้งนั้น ใครๆอื่นๆเขาก็พูดเขาก็เขียนกันทั้งนั้นน่ะ แต่ อาตมาเห็นว่า ขออภัยนะไม่ใช่พูดไปข่มคนอื่นเขาหรอก นะไม่ได้ข่มคนอื่นเขาแต่พูดโดย สภาวะจริงพูดตามปรากฏการณ์จริง คนอื่นๆไม่ว่าสำนักไหนๆก็ตาม ไม่เคยเห็นว่าสำนักไหนๆทำจนกระทั่ง เกิดเป็น ชุมชนหมู่บ้าน นะ เท่าที่ ดูแล้วมีบ้าง แต่ในประเทศไทยนี่ ยังยังยังไม่ปรากฏเป็นเช่นนั้น เป็นชุมชนหมู่บ้าน เท่าที่อาตมาพูดถึงคำว่าหมู่บ้านชุมชนหมู่บ้าน ระลึกถึงที่เขาพูดกันอาตมาก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นหมู่บ้านขนาดไหน นึกถึงคำว่าเกิดหมู่บ้าน หมู่บ้านพลัม นึกออกไหม หมู่บ้านพลัมของ อาจารย์คนหนึ่งอาจารย์ทางพุทธศาสนาเนี่ย คือหมู่บ้านของท่าน ติสนัทฮัน พระชาวยวนพระพุทธเจ้าชาวพุทธแล้วก็ใช้คำพูดว่านี่แหละสำนัก หรือว่าที่ ท่าน องค์นี้อยู่นี่เขาเรียกกันว่าหมู่บ้าน นะหมู่บ้าน พลัม แล้วคำว่าหมู่บ้านพลัมนี่จะเหมือนกับหมู่บ้านชาวอโศกไหม อาตมาไม่รู้ อ๋อ คุณ คุณคุณเคยไปเห็นมาแล้วเหรออ๋อมีคนเคยไปเห็นมาแล้วเป็นยังไงเออเอออธิบายให้ฟัง อ๋อ อ๋อมีบ้านอยู่ฝั่งแล้วก็มีบ้านฝั่งหญิงฝั่งชายมีชายมีฆราวาสด้วยหรือเปล่า มีฆราวาสด้วยเหรอ มีทำกับข้าวกินกันอยู่ในส่วนกลางเหมือนกัน
หมู่บ้านพลับเนี่ยเป็น <coughs> เป็นที่รู้จักกันกว้างขวางนะ ว่าเป็นหมู่บ้านของ มันก็เป็นอินเตอร์แหละ แต่รู้จักกัน จะมีความแตกต่างตรงที่ แตกต่างตรงไหนมันไม่ได้เป็นลักษณะของหมู่บ้าน แต่เป็นที่พักของคนปฏิบัติธรรม อืม มันไม่ไม่ใช่แบบชุมชน อย่างที่อยู่ของพวกเรานะ
ก็ขยายความตรงนี้แล้วกัน ที่อาตมาใช้คำว่าชุมชนหรือหมู่บ้านที่มันเป็นชุมชนหรือหมู่บ้าน ที่ครบครันอาตมาถึงพูดถึงว่าเออเขาเรียกหมู่บ้านไงหมู่บ้านพลัม ที่ได้ยินได้ฟังนะแต่หมู่บ้านอื่นๆไม่เห็นมี นะหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านของ ศาสนาเลยพูดตรงๆหมู่บ้านทางศาสนาพุทธ หมู่บ้านอื่นๆเป็นยังไงอาตมาก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรอื่นๆเขาจะเรียกหมู่บ้านหรือชุมชนของเขาบ้าง มันก็จะต้องประกอบไปด้วยอย่างนี้ ที่หมู่บ้านหรือชุมชนที่อาตมาหมายนี่ประกอบไปด้วยบุคคลมีคนจริงๆรวมกันอยู่เป็นหมู่บ้านจริงๆเลย มีบ้านของแต่ละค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 นเป็นบ้านของเขาเขาเอาชีวิตของเขามา แล้วก็มีบ้านของเขาอยู่เหมือนบ้านข้างข้างนอกที่คนทั้งหลายเขามีบ้านของเขาอยู่เหมือนกัน เป็นบ้านของตนเองเลย แล้วก็อยู่บ้านนี้แหละ มีอาชีพ มีการกระทำ มีการพูด มีการคิด ตามมรรคองค์แปดเนี่ย แล้วก็นำพาอาตมานำพาให้เกิดสัมมา สัมมาอาชีพสัมมากัมมันตะ สัมมาวาจาสัมมาสังกัปปะ เป็นหมู่บ้านที่อาตมานำพาพาทำมันเกิดทั้งสี่อย่างนี้จริงๆเป็นหมู่บ้าน เจตนาเลยนำพากันให้เป็นสัมมา ทั้งสอนทั้งพาทำทั้งบรรยายทั้งเขียนทั้ง มีชีวิต เป็นสัมมาชีวิตเลย สัมมาอาชีวะปฏิบัติประพฤติแล้วก็มีชีวิตไปทั้งชีวิตเลยหลายคนเอาชีวิตมาตายในหมู่บ้าน ชาวอโศกนี้ มากแล้ว ตายก็มีเผาให้เสร็จเรียบร้อยมานะ มีการพาทำทำงานทำการให้เป็นสัมมา สัมมา กัมมันตะข้อหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ หมู่บ้านชาวโศกไม่ฆ่าสัตว์กันทั้งหมู่บ้าน สำเร็จ ข้อที่สองไม่เอาเงินของใคร พยายามที่สุดไม่เอาเงินของใครที่เป็นฐานะแห่งการขโมย ในการขโมยทั้งหมู่บ้านพากันทำทั้งหมู่บ้านไม่ใช่ตัวใครตัวมันก็ไปทำเองของใครของมันเป็นเป็นเป็น แต่ละบ้านแต่ละบ้านอันนี้เป็นหมู่บ้านเลย ไม่ใช่แต่ละบ้านแต่ละบ้าน ศึกษาในวัดแล้วเสร็จครูบาอาจารย์สำนักไหนสอนเสร็จเขาก็กลับบ้านแล้วก็ไปทำอยู่ที่บ้านเขาไม่ใช่ ไม่ใช่แค่นั้น นี่ทำในบ้านและพากันทำเป็นหมู่บ้านรวมเลย สัมมาอาชีพสัมมากัมมันตะไม่ฆ่าสัตว์ทั้ง พาทำกัมมันตะสามที่เป็นมิจฉาสาม ไม่ฆ่าสัตว์ไม่เอาของใครไม่ผิดผัวเขาเมียใครอย่างนี้เป็นต้นพาทำจริงๆสัมมาวาจาพยายามไม่ให้ผิด มิจฉาสี่ แม้ที่สุดที่สำคัญคือสัมมา สังกัปปะเจ็ดสัมมาสังกัปปะที่เป็นมิจฉาสาม พาให้ลดกามพาให้ลดพยาบาทอย่างพยายามให้อ่านจิตให้รู้จักสังกัปปะเจ็ดรู้จักตักกะวิตักกะสังกัปปะแล้วก็ทำให้จิตมันเป็นอัปปนาพยปนาเจตโสปินิโรปนา จิตจะได้มีวจีสังขาร ที่เป็น วจีสังขารอันประเสริฐเป็นอาริยะ สังขารอาริยะสังขารการปรุงแต่งออกมาเป็นวจีสังขาร ซึ่งก็จะมาเป็นวิญญัตทางนอก เป็นกายวิญญัตวจีวิญญัตข้างนอก โดยวจีสังขารอยู่ในสังกัปปะเจ็ด เป็นวจีสังขารที่ได้ เกิด เป็นสมาธิเป็นฌานเป็นสมาธิ ได้พาทำปฏิบัติตามหลักธรรมพระพุทธเจ้า ซึ่งก็ไปติงไปติ นะไปติงไปติผู้ที่ปฏิบัติกันผิด อาตมาปตำหนิไปไปติงไปติที่ปฏิบัติกันอยู่ในวงการศาสนาพุทธทั่วไปเป็นที่รู้กันโดยปริยายว่าการปฏิบัติฌานก็ดีปฏิบัติสมาธิก็ดีนั่นคือเป็นนั่งหลับตากันสะกดจิต ทั้งนั้นทั้งนั้นเชื่อกันอย่างนี้แล้วพาทำแล้วก็เรียกกันอย่างนี้ ไม่ได้มาพาทำการปฏิบัติฌานหรือปฏิบัติสมาธิ ด้วยการมีการมีศีลเป็นเบื้องต้น ตามฐานะแต่ละเวลา เอ้ยไม่ใช่แต่ละเวลาแต่ละบารมีแต่ละบุคคล เริ่มต้นตั้งแต่ศีลห้า ศีลแปดศีลสิบ ยังอยู่ในชุมชนชาวโศกเราทุกชุมชน ปฏิบัติศีลห้าเป็นพื้นแล้วก็เน้นว่าถ้าจะมาอยู่ในวัด มาอยู่ในอารามจะต้องศีลแปด ถ้านอกวัดจะศีลห้าก็ว่าไปที่นี่หมู่บ้านเราจนกระทั่งทุกวันนี้ลงตัวละ มันเป็นหมู่บ้านเพราะฉะนั้นมีคนศีลห้ามีคนศีลแปด มันรวมหมดละ ศีลสิบก็มี ศีลมากกว่าศีลสิบ ตามจุลศีลพระพุทธเจ้าเพราะพวกเราปฏิบัติธรรมมีศีล นะ ไม่มีไม่ใช่มีแต่วินัยวินัยเนี่ยเป็นของภิกษุนั่นแน่นอนมีอยู่แล้ว แล้วก็พยายามปฏิบัติตามวินัย ทบทวนวินัย นะทบทวนศีลอาตมาเป็นผู้ทบทวนศีล ส่วนวินัยนั่นก็ทบทวนกันเป็นการทำจนกระทั่งกลายเป็น จารีตประเพณีของภิกษุ จะต้องเอา ทบทวนนั้นเรียกว่าคำสอนของพระเจ้า ซึ่งภาษาบาลีว่าโอวาทปาติโมกข์เรียกว่าคำสอนของพระเจ้า ก็ทบทวนกัน มันไม่ใช่มีแค่วินัยคำสอนของพระเจ้าโอวาทปาติโมกข์นั้นรวมทั้งธรรมะรวมทั้งวินัย จึงเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์โอวาทคือคำบอกคำกล่าวคำอธิบายออกไปเพื่อให้เกิดปาติโมกขะเพื่อให้เกิดการขัดเกลาเป็น action reaction ปาตินี่คือ action reaction คือการกระทบสัมผัสแล้วก็ขัดเกลาขึ้นไปสู่โมกขะ เข้าไปสู่ การหลุดพ้น นั่นคือ โอวาทปาติโมกข์ อาตมาพาพวกเราทำจนเกิดหมู่บ้านทำกันทั้งหมู่บ้าน เป็นการปฏิบัติศีลทั้งหมู่บ้านทำสมาธิทั้งหมู่บ้าน แต่ไม่ใช่เป็นนั่งสมาธิหลับตาสะกดจิต